สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กันที่อู่ช่างต้าศัลยกรรมบัสนะครับ วันนี้จะมาดู พามาดูรถแห่นะครับผม ทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ อันนี้รถแห่นะครับผม รถแห่ชื่อรถแห่เอสซาว ออนทัวร์นะครับผมเอสซาวออนทัวร์เมืองเกินร้อยนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับผม อันนี้นะ เป็นท้ายแนวสปอร์ตนะครับผม อัปเดตงานว่าวันนี้ถึงวันอันไหนกันแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นโครงท้ายนะครับ ขึ้นโครงท้าย ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ กำลังขัดเตรียมพื้นนะครับผม เตรียมพื้นพ่นสีนะครับ ตอนนี้กำลังทำความสะอาดพื้นนะครับผม ก่อนจะเข้างานสีนะ อันนี้คือ ห้องเครื่องปั่นไฟนะครับผม ห้องเครื่องปั่นไฟนะ ห้องเครื่องปั่นไฟ มีเก๊ะหนึ่งข้างนะครับผม เป็นเก๊ะหนึ่ง ประตูเป็นระบบสไลด์นะครับ ประตูเป็นบานสไลด์นะ เดี๋ยวจะสไลด์ให้ดูนะครับผม ประตูเป็นบานสไลด์นะครับ คล้ายๆระบบรถบัสนะครับผม เปิดได้เหมือนรถบัสนะครับ คันนี้มีเวทีนะครับผม ทำเป็นเวทีนะครับ เวที ทำเป็นเวทีเปิดข้างนะครับ รถคันนี้จะเป็นสีส้มดำนะครับผม สีส้มดำ สีส้มรถซิ่งนะฮะ ใช้สีระบบ 2K ทั้งคันนะครับ คันนี้เป็นสีที่ใช้กับรถบัสนะครับ
ตัวอะไรอ่ะ
อันนี้นะ อันนี้คือทรงด้านข้างนะครับผม ปีนี้ก็ยังคงเน้นคุณภาพเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะ อันนี้คือด้านหัวนะครับผม อันนี้คือด้านหัวนะฮะ หัวก็ยังคงเป็นสไตล์นะครับผม เป็นสไตล์ศัลยกรรมนะครับ สไตล์อู่ศัลยกรรมนะฮะ ครับผม วันนี้มาอัปเดตดูพาชมนะครับ รอบคัน คันนี้นะครับ เจาะ โป่งข้างนะฮะ ใส่ตะแกรงนะครับผม ก่อนโป่งข้างใส่ตะแกรงเพื่อเสริมให้ดูตรงดู โฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับ จะเป็นแนวสปอร์ตสักหน่อยนะฮะ อันนี้คือช่องระบาย ห้อง power นะครับผม ระบายห้อง power นะครับ จะตรงกันกับ ประตูทางขึ้นนะครับ อันนี้จะมีความโค้งความทรงนะครับผมทรงจะโฉบเฉี่ยวหน่อยนะฮะ มีทรงที่ค่อนข้างจะโฉบเฉี่ยว แนวสปอร์ตนะครับผม ดูด้านข้างนะครับ อันนี้ให้ชมก่อนเข้างานสีนะครับผมอันนี้ด้านข้างเสร็จหมดแล้วนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะตอนนี้เหลืออยู่แค่ท้ายนะครับ อันนี้ช่างกำลัง ทำการประกอบผ่าชิ้นส่วนประกอบท้ายนะครับ นี่นะครับผมท้ายทรงสปอร์ตนะ ครับผม รถแห่เอสซาวนะครับเอสซาว ออนทัวร์เมืองร้อยเกินนะครับผมเมืองร้อยเกินรถแห่ทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม เข้ามาศัลยกรรมที่อู่ช่างต้าศัลยกรรมบัสนะครับใครที่สนใจนะครับสนใจ ติดต่อทาง Facebook ได้นะครับผม Facebook ช่างต้าศัลยกรรมบัสนะครับ หรือ ฝากติดตามทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับผม YouTube ก็ YouTube ช่างต้าศัลยกรรมบัสนะครับพิมพ์เข้าไป ติดตามผลงานได้เรื่อยๆนะครับผมจะอัปเดตลงเรื่อยๆนะครับ โอเคครับผมยังไงก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ